ของคนแรกอ่ะ
ไม่มาไม่บุฟเฟ่
ไม่รู้อุ้ยผีบ้าผีบ้าอย่าออกไปอย่าออกไปคุณดูอย่าออกไป
เหี้ย
เดี๋ยวไปคุณดูโอ้ย
โอ้โหมันยังอยู่อ่ะ
มันยังอยู่มันยังไม่วนลูป
บุฟ รอรอไปอย่าเพิ่งหายไปอย่าเพิ่งหายไป
โอเคโอเคมันวนไปแล้ววนไปแล้ววนไปแล้ว
มันมามันมามันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวนมานี่
มันมามันมามันมา
อย่าหายใจอย่าหายใจ เบาๆดิ หัวเราะดิปากมันขยับ
เออไอ้ปากมันขยับจริงว่ะปาก
เดี๋ยวหัวเราะดิ
เอ
มันขยับจริง
อก็บอกว่า
ปากมันขยับแล้วเราพูด
มันได้ยินเนี่ยมันได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ดูไว้ ดูไว้ ดูไว้
อึ๊บ
ยังอยู่มันได้ยิน
เออก็มันได้ยิน
มันยังอยู่มันได้ยิน
โอเค
มันได้ยินมันได้ยิน
เออไอ้เหี้ยกู
มันได้ยิน